สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องน้องโพเงินช้างแสนซนนะครับแม่ๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาฝนตกนะครับแม่ๆ น้องโพยังหาที่พักยังไม่ได้เลยนะครับผม ทีมงานไปหาที่พักนะครับผม ยังไม่ได้นะครับผม ส่วนน้องโพก็ยืนอยู่บนรถนะครับ รอนะครับผม ถ้าได้ศาลา ทีมงานก็น่าจะได้กลับมานะครับผม ตอนนี้ฝนก็ถือว่ายังตกแรงอยู่นะครับผม ดู น้องโพก็กินน้ำอย่างเดียวเลยนะครับผม ตั้งแต่ฝนตกดูนะครับผม ยืนอยู่บนรถก็ได้นานนะครับ สำหรับน้องโพนะครับผม โอ้ ดูครับ กินอย่างเดียวเลยน้ำนะครับผม ดู อ้าปากกินน้ำนะครับแม่ๆ ครับผม น้ำฝนคงจะอร่อย <laughs> ร้อนนะครับ ทั้งเล่นน้ำทั้งกินน้ำด้วยนะครับแม่ๆ ครับผม ก็ยังไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะครับ เดินออกมา เดินทางมา 6 กิโลนะครับแม่ๆ มาเจอฝนนะครับผม ตอนนี้ก็เข้าไปขอหลวงพ่ออยู่นะครับแม่ๆ ครับผม ถ้าขอได้ก็น่าจะเอาน้องลงรถแล้วก็ไปหาหญ้าในหมู่บ้านนะครับผม เพื่อมาให้กินนะครับ เป็นอ้อยเป็นต้นกล้วยนะครับผม ดูครับ ที่ยืนของน้องก็เป็นไม้นะครับ เพื่อยืนแบบสบายเลยนะครับผม ก็ยืนอีกประมาณ รอทีมงานนะครับแม่ๆ ยังเข้าไปคุยกับหลวงพ่อยังไม่ออกมาเลยนะครับผม ยังไม่ได้เข้าหมู่บ้านเลย 4 โมงกว่าแล้ว ฝนก็มาเลยนะครับผม ดูครับ อดทนเอาว่าลาอีกน้อยเดียว เดี๋ยวก็ได้เข้าฮ่มแล้ว เดี๋ยวฝนก็หยุดแล้วเนี่ย ฝนก็เริ่มปล่อยๆ แล้วนะครับแม่ๆ ครับผม เมื่อคืนน้องโพก็นอนไม่เต็มอิ่มเลยนะครับผม โอ้ย บ้านเขามีงานนะครับแม่ๆ อยู่ในวัด ไปนอนอยู่ที่นั่น โอ้ย น้องหมาเห่าซะเหลือเกินนะครับผม น้องหมาเยอะนะครับผม น้องโพนอนก็ช่วง 5 ทุ่มนะครับแม่ๆ ครับผม ปกติ 2-3 ทุ่มนี่น้องก็นอนแล้ว ดูครับ เล่นน้ำเฉยนะครับผม เล่นอย่างเดียวนะครับผม ของเล่นว่าแต่ได้เล่นนะครับสำหรับน้องโพ วันนี้พาแม่ๆ มาดูบรรยากาศในวันที่ฝนตกนะครับผม หลวงพ่อคือว่าจั่งใดน้อเนาะ คืออยากมาแท้น้อครับ ฝนอย่างนี้น่าจะนานด้วยนะครับ น่าจะตกนานนะครับแม่ๆ เอา เล่นอันใดที่สบายใจ เย็นบ่ คือสิเย็นดีเนาะ อากาศร้อนๆ เนี่ยสิ โอ้ ว่าแต่ฝนจะหยุดไม่หยุดนะครับแม่ๆ ตกแรงกว่าเดิมอีกนะครับผม ดูครับ โอ้ นี่ครับผม อ้อยก็ให้กินบักอย่างหลายตอนเว็น ฮะ ตกเซาตกในท้อ ดูอ้าปากกินน้ำไปแล้วนะครับผม อย่างนี้นะครับแม่ๆ ครับ ก่อนนอนทัวร์ไม่ใช่ว่าวันไหนถูกฝนเราก็ไม่ได้ออกนะครับแม่ๆ ครับผม ก็ยังสู้นะครับ อีกไม่นานน้องโพก็จะได้กลับไปพักแล้วนะครับผม ป๊า เออ มึงเล่นน้ำ ว่าน่ะ เป่าน้ำใส่หลังเจ้าของอีกครับผม คงจะเย็นสะใจมากเลย เฮ้ย นาย เล่นรถอะไรนี่ อยากเข้าบ้านเนาะเพิ่นเนาะ อยากไปกินข้าวเหนียวบ่ ฝนบ่หยุดตกดอก มื้อนี้เบิ่งทรงแล้ว เราก็น่าจะได้หยุดพักเหมือนเดิมนะครับผม ถ้าคันเล็กคันเดิมของน้องโพเนี่ยได้ลงรถแล้วนะครับ อันนี้รถคันนี้ก็ถือว่าพอสมควรอยู่นะครับแม่ๆ ครับผม เพราะรถคันเล็กของน้องโพเนี่ยจะโยกซ้ายโยกขวาเลยนะครับผม ดูครับบรรยากาศด้านข้าง เฮ้ย อุ้ย เล่นยังคักแท้ฮะ เด็กเนาะครับเนาะ แม่ๆ ครับผม ไม่เหมือนผู้ใหญ่เนาะ เด็กนี่ก็จะเล่นซนนิดหนึ่งนะครับผม เป็นความซนของเด็กๆ นะครับ แม่ๆ ครับผม อย่างเช่นวันนี้ผูกไว้ โอ้ย เล่นอย่างเดียวเลย เล่นนอนขึ้น นอนประมาณชั่วโมงกว่าๆ ก็ลุกขึ้นก็เล่นอย่างเดียวเลย คัน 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 ถูอย่างเดียวเลย ถู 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 ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แม่ๆ ฝากเป็นกำลังใจ ในวันที่ฝนตกด้วยนะครับ วันนี้น้องโพก็ได้ถ่ายคลิปบรรยากาศตอนฝนตกให้แม่ๆ ได้ดูนะครับ วันนี้ผมเย็นสดชื่นเลยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ควาญเอกกับน้องโพก็จะลาแม่ๆ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว เสียงก่อน เสียง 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 สวัสดีครับ เสียง นี่ ลาแม่ๆ ไปก่อนนะครับ